สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาอยู่กับ ผมเหมือนเดิมนะครับนิกนิดนะครับ ทีมให้บริการโชคทรัพย์เจริญนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็มาขุดร่องน้ำนะครับใช้ผ่านใช้บุ้งกี่ slope นะครับก็ตอนนี้กำลังจะเคลียร์ทางเข้าเพื่อจะเข้าไปขุดร่องน้ำนะครับตอนนี้ก็เวลาก็เก้าโมงจะครึ่งแล้วนะครับผม เราจะใช้เวลากันสักกี่ วันเดี๋ยวเรามารอดูกันครับระยะสองร้อยเมตรนะครับผม โดยแก๊สสามหนึ่งสามบีนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับเราทางทางเข้าเพื่อจะให้รถสิบล้อเข้าไปถมที่ได้ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับถมที่ปรับพื้นที่เคลียร์ลิงนะครับขุดบ่อล็อกของล็อกนานะครับสนใจติดต่อเราได้นะครับที่ศูนย์หกสี่สามหนึ่งห้าเจ็ดหกสามห้านะครับยินดีให้บริการทุกพื้นที่นะครับผม ตอนนี้กำลังจะ เอาดินนะครับ ตบเพื่อจะข้ามทางไปนะครับผมเพราะว่ารอรถสิบล้อช้านะครับ ก็จะเอาดินแรกจะเอาดินมาถมนะครับก็เลยว่าเดี๋ยวไปก่อนนะครับ เอาแมคโครไปก่อนเลยนะครับ